สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังมีการเพิ่มโควตาเอเชียเป็น 2 ทีม ลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรโลก 2024 โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า ตั้งแต่ปีหน้า ในวงเล็บปี 2024 เป็นต้นไป การแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรโลก จะเพิ่มจำนวนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันเป็น 8 ทีม โดยมีเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1 ทีมเจ้าภาพ ในวงเล็บโควตาเจ้าภาพ 2 ทีมจากเอเชีย ในวงเล็บ 2 อันดับแรกของการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชีย 2024 2 ทีมจากยุโรป ในวงเล็บ 2 อันดับแรกของการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์ยุโรป 2024 2 ทีมจากอเมริกาใต้ ในวงเล็บ 2 อันดับแรกของการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์อเมริกาใต้ 2023 1 ทีมจากแอฟริกา ในวงเล็บ แชมป์ของการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์แอฟริกา ดังนั้นจำนวนทีมเอเชียจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 ทีม มีบางสโมสรที่ถูกกำหนดให้เข้าร่วมการแข่งขัน รายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2024 ซึ่งประกอบด้วย NEC Red Rockets จากประเทศญี่ปุ่น นครราชสีมาจากประเทศไทย และตัวแทนจากเวียดนามก็คือ นินบินเหลียนเวียดโพสต์แบงค์ ด้วยกลุ่มกำลังที่มีอยู่ในปัจจุบัน ถ้าหากพวกเราจ้างนักกีฬาต่างชาติที่มีคุณภาพมากกว่านี้ บิตูเยนและสาวๆนินบิน จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ เพื่อคว้าตั๋วเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลก 2024 ได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังมีการเพิ่มโควตาเอเชียเป็น 2 ทีม ลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรโลก 2024 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า และบิตูเยนกล้าที่จะเข้าร่วมการแข่งขันหรือไม่ มุมมองท่านต่อมาครับ พวกคุณเคยวางแผนกันบ้างไหม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า พูดตามตรงเลยนะ ยังไม่แข็งแกร่งเพียงพอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นินบินจ้างนักกีฬาเก่งๆอีกสักคนก็ถือว่าโอเคแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันคงจะดี ถ้าหากส่งทีม Sport Center One ไปแข่งขัน คนทั้งประเทศจะได้ร่วมกันเชียร์ คอมเมนต์ท่านมาครับ บิตูเยน เล่นได้แค่ในระดับหมู่บ้านเท่านั้น เมื่อไปแข่งขันในระดับนานาชาติ เขามักจะอ้างว่าได้รับบาดเจ็บเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หยุดเลย ทำให้เหมือนกับปีนี้ คือเอาทีมชาติเข้าไปร่วมการแข่งขัน มุมมองท่านต่อมาครับ ปีหน้า บิตูเยนจะออกจากสโมสร ไม่ได้เล่นให้กับนินบินอีกต่อไปแล้ว ดังนั้น เขาจึงไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชีย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า บิตูเยน ไม่เข้าร่วมการแข่งขันอย่างแน่นอน ดังนั้น นินบินจะถอนตัวด้วยเหตุผลบางประการ ซึ่งก็หมายความว่า สโมสรจะถอนตัว ไม่ใช่บิตูเยนถอนตัว แล้วให้สปอร์ตเซ็นเตอร์วันแข่งขันต่อในปีหน้า ถ้าหากแข็งแกร่งทั้งทีม ใครจะไปรู้ อาจจะได้เข้าชิงก็ได้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถึงแม้ว่าจะส่งในนามสโมสร แต่คุณก็สามารถส่งทีมชาติไปแข่งขัน หรือส่งสโมสรใหม่ ที่รวมนักกีฬาจากหลายสโมสรได้ ไม่จำเป็นต้องได้แชมป์ลีกในประเทศก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลจะส่งใครไปไม่ใช่หรอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า สิ่งสำคัญก็คือว่า สโมสรจะยอมหรือไม่ เพราะว่าพวกเขาต้องพยายามอย่างหนักกว่าจะได้เป็นแชมป์ ฉันหวังว่าสโมสรจะรีบตัดสินใจโดยเร็ว และไม่ทิ้งค่าธรรมเนียมการเข้าร่วมการแข่งขัน จนกว่าจะใกล้ทัวร์นาเมนต์ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า กลัวว่าบิตูเยนจะได้รับบาดเจ็บอีก คอมเมนต์ท่านมาครับ สิ่งสำคัญก็คือว่า นินบินเต็มใจที่จะลงแข่งขันหรือไม่ พวกเราต้องรอจนกว่าจะมีรายชื่อส่งให้กับ AVC ถึงจะแน่ใจได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันหวังว่านินบินจะถอนตัว เพื่อให้สปอร์ตเซ็นเตอร์วันได้ลงแข่งขันอีกครั้ง ฉันอยากจะเห็นทันทุยเผชิญหน้ากับกาบี้และบอสโควิช มุมมองท่านต่อมาครับ มีแค่สโมสร NEC ก็ถือว่ายากแล้ว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนิว่า เอา2อันดับแรก ก็พอเป็นไปได้อยู่นะ แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า โอ้ ฉันกลับไปอ่านอีกรอบแล้ว ฉันนึกว่ามันจะยากเหมือนกับครั้งที่แล้ว แต่ถ้าอยากจะเป็น top 2 ก็มีความเป็นไปได้ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า สิ่งสำคัญก็คือว่า ทีม NEC จะส่งทีมชุดหนึ่งมาแข่งขันหรือไม่ จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ผู้เล่นตัวหลักของทีม NEC คือโคกะ ชิมามุระ และอัชราพร ซึ่งทุกคนต่างก็เป็นตัวหลักทีมชาติ เพื่อแย่งชิงตั๋วโอลิมปิกส์จึงมีความเป็นไปได้ที่ NEC จะส่งทีมสำรองมาแข่งขัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า หวังว่าบิตูเยนจะไปแข่งขันรายการชิงแชมป์สโมสรโลกนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจะไปเล่นในรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียหรือไม่ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เขาจะไปแข่งขันในระดับนานาชาติ เพื่อที่จะได้ตรวจสอบเพศสภาพอย่างละเอียด เพราะว่าในเวียดนามยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใด ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่รู้ว่าจีนจะส่งทีมไหนมาเข้าร่วมการแข่งขัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า แจ้งอาการบาดเจ็บล่วงหน้า1 ปีอย่างไม่ต้องสงสัย คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังว่าบิตูเยนจะไปแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า จ้างผู้เล่นต่างชาติและมือเซตเพิ่ม ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มีโอกาส มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันกลัวว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บอีก สู้ๆนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หวังว่าบิตูเยนจะเข้าร่วมทีมนะ มาคอยดูกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แต่ถ้าหากไม่มีบิตูเยน แล้วนินบินจะไปแข่งขันไหม หรือว่าจะให้โควต้าทีมอื่น ในวงเล็บ หรือทีมชาติ ว่าแต่เธอมีปัญหาสภาพจิตใจ หรืออาการบาดเจ็บแบบไหน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า บิตูเยนกล่าว บาดเจ็บอย่างไม่มีกำหนด คอมเมนต์ท่านมาครับ บิตูเยนจะลงเล่นในรายการนี้หรือไม่ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เฝ้ารอคอยวันที่บิตูเยนออกไปสู่โลกกว้าง และยิงปืนใหญ่ลงสู่พื้นสนาม พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมของเขา มุมมองท่านต่อมาครับ จีนและญี่ปุ่นยังคงต้องแข่งขันเพื่อแย่งตั๋วไปโอลิมปิก ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่า จีนและญี่ปุ่นจะส่งแค่ทีมสำรองมาเท่านั้น ในวงเล็บ เพราะว่าผู้เล่นตัวหลักต้องไปรับใช้ทีมชาติ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าหากทีม NEC ส่งทีมชุดหนึ่งมาแข่งขัน ทีมชาติเวียดนามก็ยากที่จะเอาชนะได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่แน่ใจว่านินบินจะถอนตัวในช่วงนาทีสุดท้ายหรือไม่ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า สิ่งสำคัญคือการได้มีส่วนร่วมและได้เรียนรู้ อย่าไปมุ่งเน้นที่ความสำเร็จ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่มีทันทุย โอกาสเท่ากับศูนย์และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ไม่ว่าเป็ดปักกิ่ง ซูชิ หรือต้มยำ จะส่งทีมไหนมาก็ตาม ไม่ว่า2ทีมไหนจะได้เป็นตัวแทนเอเชีย ไปเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกในปีหน้า พวกเราจะไม่พูดถึงประเด็นนี้ ในความคิดของผม พวกเราควรส่งทีมชาติไปเข้าร่วมการแข่งขันต่อไป เพราะว่าทีมชาติกำลังมุ่งไปสู่ความสำเร็จในปี 2023 ด้วยโปรแกรมทัวร์นาเมนต์ที่มากมายทั้งในอาเซียน เอเชีย และระดับโลก ในปี 2024 จึงควรส่งทีมชาติไปแข่งขันต่อไป เพื่อให้นักกีฬาแต่ละคนได้พัฒนาความสามารถของตัวเอง และยังสามารถดึงดูดสื่อและผู้ชมได้มากขึ้น ทุกคนได้โปรดสนับสนุนทีมชาติของพวกคุณอย่างสุดหัวใจต่อไป รักทีมชาติเวียดนาม ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page บองเฉียนเวียดนาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังมีการเพิ่มโควตาเอเชียเป็น 2 ทีม ลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรโลก 2024 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบเลยโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ